เอาละครับผมวันนี้เนี่ยเราก็ นะจิตใจมันหวั่นไหวครับทุกคน ตอนแรกว่าจะรอให้ตั๋วแบบ กดรายวันครบไปก่อนหรืออะไรพวกเนี้ยเห็นไหมมันก็จะมี ตั๋วอีกเยอะตอนแรกนะครับผมก็กะว่าเดี๋ยวมารับตั๋วรายวันครบก่อนนะเดี๋ยวก็ไปเล่นกิจกรรม มินิเกมคือมินิเกมเขาก็มีแจกตั๋วนะครับผมก็ กะว่าเดี๋ยวค่อยไปเปิดนะแต่ทีเนี้ยพอลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันติดใจแล้ว มันชักเริ่มอดไม่ได้นะครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาวะ ไหนๆก็ไหนๆและเราก็อยากจะมาได้สัก2ดาว3ดาวสักหน่อยจะเป็นไรไป นะฮะเราก็มีตั๋วอยู่ตอนนี้ คือได้มาอีก10ใบนะครับผมแล้วก็มีเพชรอยู่ที่ 18,000 นะครับ 18,000 นี่ก็12 15 35 15ใช่ไหม3 6 18ก็ประมาณ60โล60 70โล70โลเนี่ย ก็น่าจะได้สักอีก1ดาวไงตอนนี้ตัวคาวของผมน่ะมัน1ดาวแล้วใช่ไหม ถ้าได้สัก2ดาวหรือเปิดได้3ดาวเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับผมเพราะงั้นเราก็ไปกันเลย ผมลืมเปิดเสียง มาฮะเรา มาลุ้นกัน มาเทยทองเลยว่ะเฮ้ยเอาว่ะเขาอยากให้เราได้3ดาวว่ะมาดิมาดิครับก็มาดิครับ
メール。
พิวกิมมาเลยจ้า
何でも。ソルジャーフェル。
คลาวมาเลยจ้ามา ไม่มาว่ะ โอเคไม่เป็นไรบิสเกตมา ก็อาจจะไม่ได้เสียงดังมากนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันก็5 ทุ่มกว่าแล้วตอนที่อัดคลิปนี้อยู่นะฮะมันไม่เหมือนเมื่อคราวที่แล้ว นี่อัดตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้เขาจะนอนกันหมดแล้วข้างบ้านไป เย่วิหิวมากไม่ได้นะฮะเดี๋ยวโดนด่าหน้า เดี๋ยวเขาจะบอกมึงจะขู่หิ้วอะไรของมึงนักหนาว่าอะไรอย่างเงี้ยไป มาครับเฮ้ย2ทองรวดเดียวเลยโอ้ยแสบมือ เอ้ย
ご命令。
ถ้ามาถี่ขนาดนี้มันก็ต้องมาแล้วป่ะโลที่20 ป้ามาเด้
武装点検完。
ก็มาดิค่ะมาดิค่ะมาแล้วเย่เย่โอ้เย่
守ってあげます。
โมเดอร์เนียพิวกิมเหมือนกันนะครับแต่โมเดอร์เนีย
なん
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ทำให้ทีมเราแกร่งขึ้นนะครับ มา30ครับ เรามี70นะเรามีต้นทุนอยู่70เราก็จัดไป จัดไปเลยจัดไปเลยมาเลยมาเลยมา เฮีย30ผ่านไป ได้พิวกริมมา1ก็ถือว่าโอเคนะจริงๆแล้วมันก็โอเคแล้วล่ะได้โมเดเนียมาเนี่ย แต่เราอยากได้คลาวไงอยากได้คลาวไง มันคันไม้คันมือไง40แล้วไง40มาสิไงมา ไม่มาว่ะ มาครับผม40ป่ะ50อันนี้50มา50 50 50มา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 5มามา5มา5มา5พริวกลิมพริวกลิมพริวกลิมยายายา เชื่อ
私はクラウン王国。それじゃあいい。
โอ้ยตายตายอยากจะลดเสียงอยู่เหมือนกันนะแต่แบบไม่ได้จริงๆมันไม่ได้จริงๆจัดไปดิ2ดาวแล้วก็เหลือแค่ดาวเดียวเนี่ยจัดไปดิ
ベロータはここにいますか？
จัดไปดิครับจัดไปดิครับ จัดไปดิครับครบรอบปีครึ่งเอ้ยยังมาอยู่ยังมาอยู่
武装点検か。
มาดิฮะก็มาดิฮะ
武装点検完了。
会えて嬉しいわ。
สายฟรีอย่างเราก็มีสิทธิ์นะฮะทุกคน
命令してください。
อุ้ย แม่ เอาวาโพลนี่
ご命令。
ไป ได้อีกไหม ได้อีกทีเหรอเฮ้ย ไอเราคำนวณผิดไปนึกว่าครบ70ไปเมื่อกี้แล้วเนี่ยอันนี้คือรอบสุดท้ายใช่ไหม น่าชัว ปิดไม่สวยเลยว่ะ ปิดแห้งๆว่ะปิดแห้งๆอ่ะ เหลือ 1,700 แล้วไงมันมือจัดเลย ไม่เป็นไรครับโมเดเนียเรา เอ้ยบวก1แล้วโมเดเนีย แรงขึ้นไปอีก แรงขึ้นไปอีก
急に力が湧いてきました。
ไหนไหนไหนตัวนี้ไง ราชาเอ๋ย จงแข็งแกร่งขึ้น
これで
2 ดาวผ่านไป
クラウン王国はさらに強大になりましたわ。
หือฮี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  มันมือเลยอะเมื่อกี้อะไรนะโพนี่กับ นี่ไงโพลี่โพนี่เฉยเลย เฮ้ยโพลี่3ดาวแล้วเพีย
ご支援に感謝いたします。
จริงๆโพลี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เห็นเขาใช้กันบ่อยนะสำหรับสายแท้ง ถึกเอาเรื่องนะทำเป็นเล่นไป ไหนอีกนะนี่ไงบิสเกต เนี่ยจริงๆบิสเกตเอาไปเล่นคู่กับเบก็น่าจะดีนะฮะเพราะว่าบิสเกตมัน
ドッグフードを食べたみたいに力が湧いてきます。
ถ้าโล่แตกโล่อะไรไปแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่สร้างโล่ขึ้นมาใหม่ได้ สร้างเลยนะไม่ได้ฟื้นฟูนะสำหรับตัวบิสเกตเนี่ยคือสร้างใหม่เลย จะว่าไปจบแบบนั้นมันก็ขัดใจนะฮะผมนี่เรามา
一人でいるのは嫌いじゃないね。
มีอีก 9,000 มาเปิดต่ออีกสักหน่อยดีกว่า
ずっと一人ってのは嫌。
มา 9,000 ได้อีก30มา จะเอา3ดาวอยากได้3ดาว ขอ3ดาวเถอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันมา2แล้วก็ขอ3ดาวเถอะ3ดาวเถอะมา มันก็ต้องมาแล้วป่าจังหวะนี้ มาสเลดทั้งตัวสุดท้ายเลยเว้ย
よろしく頼む。
มานะมาเถอะนะ
よろしくお願いいたします。
จะได้3ดาวจบๆกันไป จบไหม
何でも任せ。
จบไหม จบไหมจบไหมล่ะ จบไหม จบไหมล่ะจบไป 3 ดาว
私はクラウン。クラウン王国を統べる王です。
นั่นแหละจบสวยหน่อย
武装点。
โอเค เรียบร้อย ดั่งใจหวัง ของมันดีมันก็ต้องมี3ดาวอะไรงานเนี้ยจัดไปครับผม200เรียบร้อย
民がそう望むのなら、私はさらに強くなれますわ。
เย้ นี่เป็นไง เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะจ๊ะที่ พิวเกม3ดาวตอนนี้มีกี่ตัวผมนี่มีลาพันเซลมีโมเดเนีย แล้วก็คลาวเสียดายหมวกแดง ไม่ได้3ดาวอ่ะ เนี่ยละเอสกา ก็2ดาวไม่ถึง3ไม่ได้มา ไหนๆเราก็ได้3ดาวมาแล้วไหนๆก็ขอมาลองหน่อยสิ Attack เพิ่มขึ้น Defense เพิ่มขึ้นมันจะ buff ทำให้ buff Attack ในทีมเพิ่มขึ้นมันจะไปรอดไหมเพราะตอนนี้ผมนี่เหลือ ด่านบอสเหลือบอสตัวสุดท้ายด่านสุดท้ายในเรื่อง chapter 30ยังไม่ผ่านนะจ๊ะ มันก็อยู่นี่ไม่เหรอไอ้บอสตอนนั้น
ボルト、行こうかの。
あちらではない。もちろん分かっておりましたわ。
行こう。
ゲームを始めます。
ชุบ เปลี่ยนตัวก่อน
レッドフード、出撃する。
その歩みをそばからお守りします。
ผมไม่มีนากะนะในทีมผมว่า นี่แหละเป็นทีมที่ผมใช้แล้วก็สู้ได้นานที่สุดไปได้ไกลที่สุดนะตอนนี้ มาลองกันว่า damage ที่เพิ่มขึ้น โห3 ดาวเกือบหมดเลยเนี่ยขายแค่2ตัว มาลองกันดูซิว่าจะรอดไม่รอดนะฮะ
行こう。
จบไม่จบ บอสตัวสุดท้าย chapter 30เพลงโคตรเพลินอ่ะ นี่ Crystal Chamber
マガジンとかできないのか。王国を脅かす者たちに審判の槍を。
โอ้โหแม่งไปกะ หมดไปกะ เฮ้ย เฮ้ย แรงแรงแรง แรงขึ้น แรงขึ้นจริงหรือคิดไปเอง
我々を光をもってお導きあれ。
แรงขึ้นจริงหรือฉันคิดไปเอง มาแล้วหลบก่อน ตี ปืนกลเขายิงยังตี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 เลย มาไหม
王国を脅かす者たちに審判の槍を。
อู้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  เจ็บนั้นน่ะ
今、昆虫、集中攻撃の時ですわ。
เหลือเวลา2 นาที จะครึ่งหลอดแล้ว มาแล้ว
王国を脅かす者たちに審判の槍を。
โอ้ยเจ็บนะเฟ้ย มา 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 ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่านอกจาก โมเดเนียใครจะมาเป็นคนเคลียร์ให้ ลองเอาหลายๆตัวมาเคลียร์แล้วไอ้จุดๆเมื่อกี้มีแต่โมเดเนียที่เคลียร์ผ่าน
王国を脅かす者たちに審判の槍を。
เอาว่ะเฟส2มา
我々を光をもってお導きあれ。
ยิงมาเหอะ ยิงมาเหอะระเบิดไปอีกข้างนึงเหลือเวลาอีก1 นาที เคลียร์ก่อนแม่ง เจ็บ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 
落ちてしまいました。
เอาไปคิว1ถ้าเลือกเป็นอัน2เดี๋ยวแม่งยิงไอ้ระเบิดอันนั้นมาเดี๋ยวตายกันเป็นแถบอีก เนี่ยจะมันเสียอย่างหนึ่งตรงเนี้ยเวลาแบบ มันเบิร์ดไม่ทันเนี่ยตอนเนี้ย 2 1ฮิวมา
王国を脅かす者たち、審判の槍を。
ดีนะฮิวทัน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ อย่ามาเข้าใกล้ ระเบิดไป ระเบิดไป โอ้ยจะทันไหมวะเนี่ย
王国を脅かす者たち、審判の槍を。
บุ้ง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 20 วิ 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 เหลืออีก30หลอด10 วิ เบิร์ดไม่ทันเว้ย จะทันไหมเล่าไม่ทันแล้ว30หลอดไม่ทันวะ ไงก็ไม่ทัน เวลาหมดก่อน ยังแรงไม่พอ เอาอย่างน้อยจะคราวที่แล้ว70รอบนี้เหลือ30อีกหน่อยนึงก็น่าจะพัง โอเคครับผมก็จบภารกิจสำหรับ รอบนี้แล้วนะครับผมเรียบร้อยครับคลาว3ดาวกว่าจะได้หมดไปหลายเหมือนกันรอบนี้ แต่แน่นอนครับตัวละครตัวนี้เราอวยเพราะอย่างนั้นแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมที่อาจจะต้องมีแบบ พยายามทำให้มันได้มาโอเคครับผมแค่นี้นอนหลับฝันหวานและขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มีการคอมเมนต์พูดคุยแล้วมีการกดไลค์กันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยแล้วกันนะครับผมหวังว่าทุกคนจะเล่น NIKKE อย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเรานะครับผมฝากช่อง CA Story เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
あなたの王を呼びましたか？